ดนตรีในสมัยกลางเป็นสิ่งที่ยากที่จะศึกษาต่อ เนื่องจากว่าดนตรีเหล่านั้นได้สูญหายไปหมดแล้ว เสียงตามท้องถนนของพ่อค้าเร่ เสียงร้องเพลงจากทุ่งหญ้าของกรรมกรผู้ใช้แรงงาน การเต้นรำในงานรื่นเริงต่างๆ การแสดงดนตรีบนเวที และแม้แต่บทเพลงจากกวีในภาคใต้ของฝรั่งเศส แต่มีอายุสั้น แม้แต่ดนตรีที่ยังเหลืออยู่ก็เป็นเพียงแฟชั่นเท่านั้น ซึ่งเหลือทิ้งไว้แต่คำถามที่ไม่มีคำตอบเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของมัน ประมาณ ค.ศ. ห้าร้อย วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มเปลี่ยนจากยุคมืด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการรวมตัวของกลุ่มแวนดัลและวิซิกอธเข้าไปทั่วยุโรป และนำไปสู่จุดจบของจักรวรรดิโรมันเป็นเวลา สิบ ศตวรรษต่อมา สมัยกลางคือ ระยะเวลาจากคริสตศตวรรษที่ ห้า จนถึงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ หรือ ค.ศ. สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ค.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ สมัยนี้เจริญสูงสุดเมื่อประมาณศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ศาสนามีอำนาจสูงมาก ทั้งด้านปัญญาและสปิริต ทำให้คนสามารถรวมกันได้ หลังจากนั้นก็เริ่มเสื่อมลงแล้วติดตามด้วยสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส หลังจากสงครามก็มีการแตกแยกเกิดขึ้น ในสมัยนี้เริ่มมีหลักฐานเกี่ยวกับเพลงคฤหัสถ์ ซึ่งเป็นเพลงขับร้องเพื่อความรื่นเริง ได้รับความนิยมและแพร่หลายมากในประเทศต่างๆ ทางยุโรปตะวันตก นอกเหนือไปจากเพลงโบสถ์ ซึ่งเพลงทั้งสองประเภทนี้มีลักษณะแตกต่างกันก็คือ เพลงโบสถ์ซึ่งมีหลักฐานมาก่อน มีลักษณะเป็นเพลงร้องเสียงเดียว มักไม่มีดนตรีประกอบ ไม่มีอัตราจังหวะ ร้องเป็นภาษาละติน มีช่วงกว้างของทำนองจำกัด บันทึกเป็นภาษาตัวโน้ตที่เรียกว่า
Neumatic notation.
เพลงคฤหัสถ์หรือเพลงที่ชาวบ้านร้องกันนอกวัด มีลักษณะร้องเป็นเสียงเดียวที่มักจะมีดนตรีเล่นประกอบ เป็นเพลงที่มีอัตราจังหวะปกติ มักเป็นในจังหวะสามต่อสี่ มีจังหวะสม่ำเสมอเป็นรูปแบบซ้ำทวน ทำนองเป็นตอนๆ มีตอนที่เล่นซ้ำ ลักษณะที่กล่าวนี้เป็นลักษณะของเพลงในสมัยกลางตอนต้นๆ ในระยะตอนปลายสมัยกลางคือราว ค.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง ค.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อย ลักษณะของดนตรีนั้นเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป ซึ่งมีสิ่งหลายสิ่งอย่างที่น่าสนใจ ช่วงเวลาประมาณสามร้อยปี ระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ ดนตรีในวัดมีรูปแบบเปลี่ยนไปจากตอนต้นของสมัยกลาง กล่าวคือในศตวรรษที่ เก้า เป็นต้นมา เพลงแชนต์ซึ่งรู้จักกันในนาม เกรโกเรียนแชนต์ ได้รับการพัฒนามาเป็นรูปของการขับร้องแบบสอดประสานหรือโพลีโฟนี จนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ลักษณะของเพลงที่สำคัญในสมัยนี้คือ ออร์แกนัม คือ การร้องในลักษณะของการร้องประสานเสียงสองแนว โดยใช้ระยะคั่นคู่เสียงคู่สี่เป็นหลัก และเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ระยะต่อมาการเคลื่อนที่เริ่มไม่จำกัดทิศทาง และท้ายที่สุดมีออร์แกนัมแบบเสียงที่สองหรือเสียงต่ำ ร้องโน้ตยาวๆเพียงหนึ่งตัว ในขณะที่เสียงหนึ่งหรือเสียงสูงร้องโน้ต ห้าถึงสิบ ตัว เนื่องจากออร์แกนัมเป็นเพลงที่พัฒนามาจากดนตรีในวัดหรือเพลงโบสถ์ จึงเป็นเพลงที่ไม่มีอัตราจังหวะในระยะแรก ต่อมาจึงเริ่มมีลักษณะของอัตราจังหวะ กล่าวได้ในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญเกิดขึ้น คือการร้องแบบสองทำนอง เริ่มเกิดขึ้นแล้วอย่างเด่นชัด เป็นลักษณะของการสอดประสาน ในสมัยกลางทางดนตรีแบ่งเป็นสมัยย่อยๆ ได้สองสมัย คือ สมัยศิลป์เก่า และสมัยศิลป์ใหม่